โอเค
ตัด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 
มาเลย
กันละแล้วกันละละ ก็ตัวที่กันแล้วกันละละตัวที่
มานั่งลงนั่งลง นั่งลงครับ
ตอนนี้ สตาร์
สวัสดีครับทุกคนด้วย
โต เอา
หมุนมองกล้องสวัสดีครับทุกคน
เอาแล้ว
ไหนเอาสีไหนโยสีไหน
โอ้ยจะเอาสี นี่
โอเคเราทีมสีน้ำเงิน
สีนี่
ยศทีมสีน้ำเงินหรือยัง
แล้วพ่อทีมสีน้ำเงินพ่อแล้วทีมสีน้ำเงิน
เย้ ได้เลย
เฮ้ยพ่อไปเลือกเครื่องบินกันยิงเครื่องบิน
ไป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 
ปุปาตีก็เคยดีโดดด้วยนะ
ไหนไหนไหนใครจะ
พ่อมา
เลือกเครื่องบินมาเขาเลือกเครื่องบินให้
เดี๋ยว
ยูเลือกยูเป็นคนเลือกแล้วกัน
อันนี้สุปาตีก็เคย
ตัวนี้นั่งได้สองคนตัวนี้นั่งได้สองคน น่าจะใช่ เฮ้ยเราสายฟรีเราเละกดได้หรือเปล่าไหนลองกดสิ ได้ยัง
เฮ้ยได้จริงได้จริง
ได้เหรอได้เหรอดูไม่รู้เรื่องเหรอ
นี่ไง
โอเคโอเค ไม่เห็นเลย
พ่อเนี่ย
ไหนล่ะเครื่องบิน โอเคไหนเครื่องบินเราเฮ้ยมีคนไปขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย
นะ
ยูพ่ออยู่บนเครื่องบิน
พ่อ ออกมา
<laughs> กระโดดลงมาก่อน
ทีมทหารชอบไปนะ
เพราะว่าคนมันเยอะอะ เราไปที่ป้อมปืนก่อนไหม wayu อยู่ไหนลูก
น่าจะดีนะ ในเรื่อง
เฮ้ยตอนนี้เรือมันกำลัง เคลื่อนไปด้านหน้าเพราะว่าเราไปอยู่ในป้อมปืนก่อนดีกว่า นี่ไงมีปืนจรวดด้วยตรงนี้
เพราะว่า ไม่รู้ว่าไม่ขึ้นก่อนนะ
โอเค
เดี๋ยววิ่งจรวดไตเรื
ยิงไปเลยยิงใส่เรือสีแดงอ่ะ
อสีแดงนั่น เยี่ยม
โอ้มันเป็นตอร์ปิโดอุ้ยเป็นจรวดจริงๆด้วยพุ่งไปแล้ว
ต่อตอร์ปิโดหรือเปล่าอ่ะ
โอ้โห
ต่อตอร์ปิโด
ต่อตอร์ปิโด
ไอ้อ๊บแทนซะ
อันนี้เป็น wayu ตอร์ปิโด
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
สีแดง ตัวสีแดง
เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้วิ่งเกิดนี่นา
เดี๋ยวพ่อจะขึ้นป้อม พ่อต้องไปป้อมปืนอะไรสักอย่างแล้วนี่ตรงนี้ป้อมว่างเดี๋ยวพ่อขึ้นป้อมปืนก่อนนะพ่อต้องไปยิงช่วยก่อน
ถ้าชนนี่นา
เฮ้ยข้าศึกอยู่นี่ เอ้ยโดนยิงอีกแล้ว โอ้โหลอยเลยเฮ้ยเราจะชนะได้ยังไงแบบเนี้ย
เฮ้ย แบบนี้
เราต้องไปยึดเกาะใช่ไหมลูก
บ้องปืนเหรอ แต่ว่าเครื่องบินแบบ
เราต้องไปยึดเกาะอ้าวพ่ออยู่ไหนเนี่ยเอ้ยอยู่ในน้ำ
พ่ออย่านะ
เฮ้ยเราอยู่ในเกาะสีแดงพ่อไปอยู่ในเกาะสีแดงได้ไง
ไม่ได้นะ
ไปยึดเกาะเลยไปยึดเกาะ เข้าไปยึดเกาะตรงกลางไง
ข้างกล่อง
ยึดเกาะได้หรือเปล่านี่มันไม่ใช่ของเราไงเรานั่งไม่ได้ ไอ้ยึดไม่ได้ เฮ้ยยึดไม่ได้นะเราเอาปืนยิงเลยปืนยิงทำลายป้อมศัตรูได้ไหม เฮ้ยรู้สึกเราจะโดน ลบอะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ยถอยหลังมา เฮ้ยเราโดนยิงหรือเปล่า เอาละ wayu เป็นคนบังคับแล้วครับตอนนี้
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้
อ่ะ
ไว้อยู่ในป้อมปืนสีฟ้า
เอางี้เดี๋ยวพ่อเกิดใหม่เดี๋ยวพ่อเกิดใหม่
นี้
เกิดใหม่เกิดใหม่เกิดใหม่
เราจะยิงให้มันดีโดนปุ่มสีแดงๆโอเค
โอเค ตอนนี้อ๋อพ่ออยู่ที่ฐานทัพของตัวเองแล้ว ไหน wayu กระโดดกระโดดอยู่นั่นไง
พ่อ
นี่ไงพ่ออยู่นี่
มาหาเรือว่าจะเอาเรืออะไร
ไปกัน
ตรงนี้ไง
เอ๊ะลงไปตรงไหนถึงจะลงไปท่าเรือได้
ตรงนี้ข้างล่าง
ข้างล่างไง กระโดดเหรอยูจะกระโดดนะพ่อตามไปอึ๊บ
อึ๊บ
ไปทางไหนต่อ
อ้าวไม่จม
จมเลยเหรอลูกจมไหม
อ้าว
พ่อไปบ้างวุบปึ๊บปึ๊บปึ๊บกระโดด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 
โอเคขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยมีบันไดขึ้นตรงนี้มีบันไดขึ้นตรงนี้
อ๋อโอ้ไปขึ้นทางไงอ่ะ
โอเค เราจะขึ้นเรือกับเพื่อนไหมมีบันไดลูกมีบันได
อ๋อ
กระโดดขึ้นเรือกับเพื่อนดีกว่าขึ้นเรือกับเพื่อนเลย
ขึ้นเรือ ไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวพ่อขึ้นป้อมปืนข้างบน
เอาไม่ขึ้นสิ
ยูจะขึ้นป้อมปืนใช่ไหมอยู่คน
ให้ขึ้น ใช่
พ่อลงมาแล้วยูขึ้นไป
เอา ไปทำยังไงอ่ะ
นี่ไงกดรูปมือกดรูปมือ้
แล ว
โอ้ยเดี๋ยวพ่อลงน้ำพ่อว่ายไปหา ปุ๊บอู้มาแล้วยู
โอ้
ขึ้นข้างบนเลยมีบันไดตรงนี้ เนี่ยบันได
พ่อขับก่อนเลย
เฮ้ยเราอยู่ในน้ำได้ด้วยเราไม่ตาย
พ่อขับก่อนเลยได้ไหม
ครับครับ <laughs> เดี๋ยวพ่อหาทางขึ้นก่อนขึ้นยังไงเนี่ย
เอาขึ้นกัน
อ๋อนี่
โอเค
โอเค
พ่อ
มาแล้ว ใครจะซื้อเรือพ่อซื้อเรือ
เอาเรืออะไรอ่ะเฮ้ย
เอาเรืออะไรดีเฮ้ยมีเรือปลาฉลามปลาฉลาม นี่กดตัวนี้ ได้เปล่าไม่ได้ไม่มีตังค์
เขาบอกว่าไม่มีตังค์ไงซื้อเรือสองได้ไหม
เอาเรือนี้ก็ได้เฮ้ยตรงนี้เรือนี้ก็ได้นี่เรือนี้ก็ได้เรือมีป้อมปืนไม่ตัวนี้นี่นะ
นี่เหรอ
โอเคไม่ได้แฮะ โอเคได้แต่เรือตัวนี้โอเค
ก็เราเอานี้ก่อน มา
ไป เอ้าพอตกเรือ เดี๋ยว โอเค อึ๊บอยู่เป็นคนขับ
อ้าว ไม่ขับไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่านี่ไม่ใช่เรือไว้ยังไง
กดหมายเลขสิ กดรูปมือไหม งั้นพร้อมเป็นคนขับไปพร้อมยัง
พร้อม
ไปเล
ไปกันเล
ย วู้ฮู
ย
้
จับดีๆ
ละเอ้ยทำไมไปทางนู้นอ่ะเราจะไปยึดเกาะเราคื
ไป
น
ทำไมมันไปทางนี้กับไทยหัว
ไปเล
แล้วเราจะไปยึดเกาะสีแดงทำไม
ย อ้าวนี่มันเป็นเกม ยึด
แต่ว่ามันกลัวไงมันยิงแต่ไม่รู้ตายเลยนะ
พื้นที่ไงลูก มาเลยไปพร้อมกัน
แล้วเราจะไปพร้อมกัน3 คนนี่เหรอ
ใช่แล้วเราจะไปยึดเกาะ
ทำไมเราไม่มียึดเกาะตัวเองเนี่ย
ใกล้จะถึงแล้วนะใกล้จะถึงแล้วนะอาวุธพร้อมหรือยัง
ทำไม เรา ไม่ พร้อมแล้วมีดาบ
มีดาบด้วย
ปืน ยิง
มานั่งอยู่ตรงนี้สิอยู่มานั่งอยู่ตรงนี้
เราจะทำยังไงอ่ะ
อ๋อสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราจะขึ้นเกาะสีแดงเฮ้ยไปเลยลุยลุย
เฮ้ยม
เฮ้ยมีใครอยู่ตรงนี้ยิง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 
ีค่ะ ยังไม่ได้เหรอ
นี่ไงยิงได้แล้ว
ยังได้
ยึดเกาะได้ไหมเนี่ยยึดเกาะได้ไหม ไหน
เอ้ย
ยึดอะไรได้ทำอะไรได้บ้างอยู่แถวนี้
เอ้ย
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเหมือนม่านบาเรียอะไรสักอย่างเฮ้ย
เอ้ยยิง
พ่อ warp มายุพ่อ warp มาที่ไหนไม่รู้
เอ้ย
เดี๋ยวพ่อกลับไปนี่ไง
ไม่ตายมีคนตายเลย
นี่ไงสีแดงเนี่ยสีแดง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  เฮ้ยเฮ้ย warp ได้ warp ได้ตรงเนี้ย
ออโก
ยุมายืนที่ตรงพ่อเร็ว
เฮ้ย
เอายุ warp ไปแล้ว warp ไปฐานเครื่องบิน เดี๋ยวพ่อ warp ไปหาปึ๊บมาแล้วนี่ไงมัน warp ได้เฮ้ยยิงเครื่องบินเลย นี่ไงทหารเพียบเลยตรงนี้
เอ๊ะ
เฮ้ยปืนหมดปืนหมด
ต้องซื้อหมดต้องซื้อหมด
กระสุนหมดหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยยังเหลืออยู่คงยังเหลือ
อ้าวพ่อหนีก่อนพ่อหนีก่อน
เฮ้ยตายตาย เดี๋ยวจะเล่นกันนะ
เอาแล้วนี่แน่เหลือสุดท้ายต้องเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เอ้ย
นี่เพื่อนเรานะ
โดนเลย โอ้โห
แล้วเราจะไปยึดเกาะยังไงล่ะ
เฮ้ยมีเครื่องบินน่ะ ซื้อเครื่องบินได้ปะ
พ่อมาหาวิซี่
ได้ยุอยู่ไหนอะ ยุอยู่ท่าเรือลูก
เออ
ขึ้นมาบนบกสิอยู่ตรงไหนหาไม่เจอ ตอนนี้เราก็หาวายุไม่เจอนะครับวายุอยู่ตรงไหนดีเดี๋ยวพ่อออกตามหาอ๋อรู้แล้วน่าจะอยู่ข้างล่าง
ไม่อยู่
นี่พ่อตามไป วายุต้องอยู่เอ้ย มีปลาฉลามด้วย
ไว้ซื้อยังไงล่ะ
มันซื้อไม่ได้ลูกเพราะว่า
ก็มันไม่มีไฟ
อายุอยู่ตรงนี้แน่เลยเดี๋ยวพ่อกระโดดไปหา ไปแล้วตาละเล่ตาละลาทงทงทง
เฮ้ยขอซื้อเครื่องบินได้ไหม
อึ๊บ เราเป็นสายฟรีไงลูกเรายังไม่มีตังค์นะครับต้องมีเพื่อนๆต้องกดติดตามนะครับแล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับเราจะได้มีรายได้มีตังค์ไป
เอ้ยกันละเลแล้วกันละละ
เล่นเกม กาละเลกาละละ
ไม่ว่าเอาเรือนี้ไหม
ไหนพอได้ไหมซื้อได้ไหมไม่ได้
อะไร
อะไม่ได้อยู่ซื้อเรือหรือยัง
อ้าวไม่เอา เอ้ยทำไมมันมีไฟอย่างนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาซื้อนี้ด้วยกัน พ่อเอาไป
โอเค ไป
เอ้ย wayu ขึ้นยังไงอ่ะขึ้นบกยังไงอ่ะ
อ่ะอยู่ขึ้นมายัง
อึ๊บอึม ได้แล้ว
สวัสดีทหารผู้กล้าทุกคนเราจะไปยึดเกาะเราคืนเตรียมอาวุธให้พร้อม ไปแล้ว
เย้เรามีแค่3 คนอ่ะ อีกคนนึงไปไหนอ่ะ
ภารกิจครั้งนี้ถ้าใครกลัวก็กลับบ้านไป ตอนนี้ประเทศไทยใครก็ได้
แล้วเราจะยิงยังไงอ่ะพว
ช่วยที ไหนอ่ะ
กเราจะยิงยังไง
เอาเรือหมุนเรือหมุน <laughs> เดี๋ยว
อ๋อ เหมือนบ๊อบบี้ว่าบ๊อบบี้ว่า
เรือหมุนเรือหมุน
แล้วก็ มันไม่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเราเจอเรือรบเรือรบเรือรบของฝ่ายศัตรู เดี๋ยวพ่อจะเข้าไปใกล้ทุกคนเอาปืนออกมายิง
ยิง
เอ้าเรือเราโดนยิง
วิจมวิจม
โอ้
วิจม
จมเลย
หัววิจมเลยอ่ะ
โอ
น่าจะหลบมาหัว
้
วิ
มาเลยอีกรอบหนึ่งเอาวายุอยู่ตรงไหนลูกอยู่ข้างล่าง
ตอนนี้ wayu อยู่ข้างบนเลย
ให้อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนพ่อก็อยู่ข้างบนนี่
แต่ว่าwayuอยากลงไปข้างล่าง
โอเคงั้นกระโดดกระโดดกระโดดพ่อกระโดดไปด้วย ฮึบไปไหนอ่ะ อย่าบอกนะว่าวิ่งในน้ำได้ฮ่อฉันเป็นอควาแมนอควาแมนนะ
เอาคุณแม่พ่อเป็นไร
เป็นปลา
ฮะ มีเพื่อน
ขึ้นยังไงเนี่ยขึ้นยังไง ขอเอ้ย
เอาพ่อกระโดดสิกระโดด
ขึ้นยังไง ขึ้นให้พ่อหน่อยขึ้นยังไง
คนอย่างนี้
โอ้ขึ้นได้แล้ว
พ่อซื้อเรือหน่อยไหมจะไปปราบกูโลก
ไปกอบกู้โลกใช่ไหมครับ
กูโลก
ได้เลยคำรา
It's Pikachu
ทุกคน ขึ้นเรือได
ไอ้เธอเป็นพิกาจู
เรามีอยู่สองคนเนี่ย
เอา
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ก็มันเป็นพิกาจูไง
ไปแล้วเราจะไปยึดเกาะ
เราจะเป็นพิกาจูเหรอ
เราไปยึดเกาะให้ได้
เราจะเป็นพิกาจูใช่ไหม
ไม่ใช่พิกาจูเราเป็นทหารตอนนี้เราจะไปยึดเกาะคืนจากพวกสีแดง
It's Pikachu
เอามาเร็ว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 จะถึงแล้วจะถึงแล้วเตรียมอาวุธเตรียมอาวุธ
มาแล้วพิกาจู พิกาจูมาแล้
เฮ้ย มันมีเรือรบของฝ่ายสีแดงอยู่ตรงนั้นพ่อจะต้องรีบหลบ
ว อะ มันเป็น เรือพิกาจู
ให้ทันเพื่อขึ้นเกาะ โอ้โหข้าศึกเยอะมาก
เรือพิกาจูเหรอ
ใช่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 
ไม่เคยเห็นเลย
เอามาเร็ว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 
ไหนอ่ะ
นี่พ่อจะขึ้นไปที่เกาะแล้วพ่อต้องหลบเรือคันนี้ให้ได้ เรือลำนี้ให้ได้เตรียม
It's Pikachu
ขึ้นเกาะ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 ก็เอาชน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  ยุมาทางนี้สิลูกยุไปไหน มายิงช่วยพ่อเร็ว
ก็พ่อวิ่งไง ก็รีบวิ่งสิ
เอาขึ้นเกาะขึ้นเกาะขึ้นเกาะ
วิ่งสิ
อ้อ
เฮ้ยกำลังจม
โดนเรือรบของฝ่ายศัตรูยิง
เจ้า
เกมนี้นะครับก็เป็นเกม
นี่ไม่พ้นแล้ว
ยึดเกาะนะครับของเป็นเกมแบบทหาร้นะ
wayu จมนำ wayuวิ่งหนีจมน้ำเลย
จมน้ำเลยเหรอลูกว้าว
พ่อ
สนุกไหมครับเล่นต่อไหม
เดี๋ยวนะ
ฮะ
wayu ว่า
วายุว่า
เอาเรือที่สองไหม
ได้เลยได้เลยเฮ้ยตอนนี้ยุอยู่ไหน
อาจจะดีนะ
วายุอยู่ไหนลูกเฮ้ยพอขึ้นเครื่องบินกับใครไม่รู้กระโดดไปขึ้นขอขึ้นด้วยได้ไหม
พ่ออยู่ไหน
เฮ้ยพ่ออยู่ตรงนี้ โอเค วันนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับเอาลาพี่ก้องก่อนเร็ว
บายบา
บาย
ย
กดอะไรนะ
กด subscribe กับวิดีโอกระดิ่งด้วยนะครับ
ข้างล่างไงให้เห็นหน้า ให้เห็นหน้าด้วยเอาใหม่หนึ่งสองสามเอาใหม่กดอะไร
กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วย
บายบาย บายบาย
บ๊ายบาย It's Pikachu.